ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คาถาหัวใจมหาเศรษฐี สวดแล้วรวยเห็นเงินล้านทันตา เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับหลายท่าน คาถาหัวใจมหาเศรษฐี คงเป็นที่รู้จักกันมากพอสมควร แต่ยังมีหลายคนที่คิดว่าเป็นคาถาแค่สวด แล้วเพื่อให้ได้ความร่ำรวยเท่านั้น จึงพยายามสวดตลอด แต่คงแปลกใจว่า ทำไมบอกว่าเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ แต่สวดแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย จงเข้าใจว่า คาถาหัวใจมหาเศรษฐี เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านที่จะน้อมนำไปปฏิบัติ ควรมีความตั้งใจและแน่วแน่อย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่สวดไปวันๆเท่านั้น ซึ่งคาถาหัวใจมหาเศรษฐี มีดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ จะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมสี่ประการนี้ให้ได้ ซึ่งคือ อุอากะสะ โดยจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วนำไปปฏิบัติให้เกิดผลมากต่อชีวิต ในแต่ละอักขระในคาถา ซึ่งมีความหมายดังนี้ หนึ่ง อุ ย่อมาจากคำว่า อุทฐานสัมปทา แปลว่า ให้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาความรู้ เพื่อทำงานให้ได้ดี ต้องหนักเอาเบาสู้ในหน้าที่การงานที่ได้รับ กิจการทั้งหลายต้องรู้จักรับผิดชอบให้สำเร็จลุล่วง สอง อา ย่อมาจากคำว่า อารักขสัมปทา แปลว่าให้ถึงพร้อมด้วยการรักษาคุ้มครอง ทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่ให้เงินทองรั่วไหลมีอันตราย ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย มิให้เปลืองเงินเปลืองทองโดยใช้เหตุ และรู้จักทำให้เงินนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด หรือให้เงินนั้นงอกเงยขึ้นด้วยความชอบธรรม ไม่ลงทุนอะไรที่เกินกำลัง เพราะนี่คือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่เลี้ยงตัวเองได้อย่างสุขกายสบายใจ ไม่ต้องอยู่ร้อน นอนทุกข์ มีชีวิตที่แสนสุขอยู่กับคำว่าพอให้ได้ สาม กะ ย่อมาจากคำว่า กัลยาณมิตตตา แปลว่า การมีเพื่อนเป็นคนดี ไม่คบคนชั่วเป็นมิตร เพราะคบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนจึงต้องดูหน้าว่าเป็นคนดีที่มีลักษณะไม่เป็นคนปอกลอก ไม่ดีแต่พูด ไม่เป็นคนชักชวนไปในทางชิบหาย ชวนกันไปกินเหล้าเมายา เที่ยวกลางคืน มัวเมาในการพนัน และผีการพนันเข้าสิงจิตใจ พยายามรักษาเพื่อนดีๆ ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือค้ำจุนกันไปทั้งในทางโลกและทางธรรม รักเพื่อนเหมือนรักตนเอง ก็จะได้เพื่อนดีๆ มาส่งเสริมกันและกัน มีเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะได้น้อย ก็ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือนิดหน่อยดีราคา ดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล สี่ สะ ย่อมาจากคำว่า สมชีวิตา แปลว่า การเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ รู้จักกำหนดรายรับรายจ่าย อย่าให้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย หรืออัตคัดขัดสนจนเกินไป ให้รู้จักใช้เงินอย่างคุ้มค่าและเหมาะสม รวมถึงสิ่งที่หามาได้ด้วยอย่างชาญฉลาด หากได้ประพฤติปฏิบัติตามหัวใจหลักเศรษฐีสี่ประการ คือ ขยัน หมั่นรักษาคบหาคนดี มีชีวิตที่พอเพียง รับรองได้ว่าเป็นมหาเศรษฐี หรือผู้ประเสริฐที่สุดสมใจ มั่งมีเงินทองมหาศาล ดั่งมหาเศรษฐีทั้งปวงแน่ สวดทุกวันวันละห้าจบ ตอนเช้าก่อนออกจากบ้านทุกวัน จะช่วยดลบันดาลให้โชคลาภและเงินทองให้สมดังปรารถนา ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ท่านจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาให้ข้อมูลดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นเส้นทางไปสู่สวรรค์และนิพพาน เราเชื่อว่าถ้าหากเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็จะไม่ทิ้งเราแน่นอน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ